สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องนะครับผมการรู้เท่าทันสื่อนะครับผม สื่อในปัจจุบันนี้นะครับผมมีเยอะมากเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นสื่อจากสำนักข่าวหรือว่าสื่อจาก คนทั่วไปครับเพราะว่าสมัยนี้มีโซเชียลครับผมทำให้คนสามารถทุกคนสามารถเป็นสื่อได้ครับผม ซึ่งการรู้เท่าทันสื่อเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับผมในปัจจุบันเพราะว่า ทุกวันนี้ครับมีข่าวสารแพร่กระจายอยู่ในโลกโซเชียลเยอะมากเลยครับผม สมัยก่อนเราอ่านข่าวเราจะเรียนรู้ข่าวจากหนังสือพิมพ์ครับผมแต่สมัยนี้เราแค่หยิบมือถือขึ้นมาแล้วเราก็เปิด Facebook YouTube TikTok Instagram เราก็สามารถแบบรู้ข่าวทุกอย่างได้ แต่ว่า บางทีนะครับผม บางทีเราก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของข่าวนี้เหมือนกันเพราะว่าบางทีบางข่าวก็อาจจะเป็นข่าวปลอมข่าวไม่จริงอะไรพวกนี้ครับผมเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่าง หวังผลประโยชน์ทางการเงินหวังผลประโยชน์บางอย่างแบบ เราก็ไม่สามารถรู้ได้หรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องที่กุขึ้นมา จากสำนักนี้เพื่อที่จะหลอกให้คนไปทำอย่างนี้เพื่อเอาเงินเพื่อหารายได้ในทางไม่สุจริตครับ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับผมที่ คนไทยเราครับผมต้องรู้เท่าทันสื่อครับผม ก็จากสถิตินะครับผมว่าผู้สูงอายุครับจะโดนหลอกจากสื่อออนไลน์มากกว่าเพราะว่าบางทีก็มีข่าวเหมือนกันครับบางทีแบบมีข่าวเกี่ยวกับวัคซีนว่าไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนก็ได้ก็จะ ไม่เป็นอะไรก็เพราะว่าฉีดวัคซีนแล้วอาจจะทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายต่ำภายใน1 ปีร่างกายก็จะเสื่อมโทรมแล้วก็จะเสียชีวิตครับผมก็มีข่าวปลอมนี้เหมือนกันครับผมข่าวปลอมมีเยอะครับเพราะงั้น สิ่งที่เราต้องทำนะครับคือเราจะต้องรู้เท่าทันสื่อครับผมคือจะต้อง ก่อนที่เราจะ รับข่าวมาก่อนเนี่ยคือเราต้องคิดว่าข่าวนี้จริงไหมจริงหรือไม่จริงสำนักนี้เชื่อถือได้ไหมแต่บางทีนะครับผมสำนักข่าวบังคับบางทีเขาก็ไม่สามารถหาข้อมูลได้บางทีสำนักข่าวก็ทำสิ่งที่เรียกว่าพาดหัวข่าวพาดหัวข่าวคือถ้าภาษาชาวบ้านก็คือเหมือนพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์แต่สมัยนี้ก็จะเป็นตั้งชื่อ YouTube ทำเป็นเหมือนภาพใน Facebook แล้วก็มีพาดหัวข่าว ก็จะแบบเช่นคมๆโดนหลอก 25,000 อะไรนะ ฆ่าข่มขืนบางทีก็จะแบบมีอารมณ์ประมาณนี้เหมือนกันบางทีเราไม่ได้ไปคุยกับเขาเลยเขาแค่แบบโอเคไปรับมาจากสำนักนี้แล้วก็ไปดูดแล้วก็ไปแปลงแล้วก็ไปพูดแบบให้แบบเหมือนไปทำลายคนนี้เหมือนกันก็มีเหมือนกันซึ่งอาจจะจริงอาจจริงก็มีและไม่จริงก็มีเหมือนกัน แล้วก็แบบเหมือนกับพูดยังไงเดียวคือยังไงเดียวบางทีพูดจริงสำนักข่าวมันไม่เกี่ยวกับสำนักหรอกครับเพราะว่าบางทีสำนักข่าวหนึ่งเนี่ย เขามีนักข่าวหลายคนบางทีพูดความจริงเลยก็คือบางที นักข่าวบางคนคือไม่คือสำนักข่าวหนึ่งอะมีนักข่าวคือมีเป็นร้อยคนอยู่แล้วครับผมคือพูดจริงๆนะเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าคนคนนี้เขามีคุณธรรมหรือเปล่าจรรยาบรรณนักผลิตสื่อก็ต้องมีเช่นกัน แล้วก็จรรยาแล้วพูดไงเดียวเราก็ต้องเป็นผู้รู้สื่อที่มีความรู้แบบไม่โดนหลอกเช่นกันแล้วก็แบบเราจะต้องมานั่งคุยกันเลยว่าคุยกับเพื่อนเพื่อนในกลุ่มว่าสมัยเนี้ยเวลาเราทำอะไรกันเราจะ ส่งผ่านไลน์ เฮ้ยสำนัก เฮ้ยนายสำนักนี้เชื่อถือได้ไหมเฮ้ยจริงหรือเปล่าได้ข่าวนี้เหมือนกันไหมใน Facebook มานั่งคุยกันในกลุ่มไลน์เพราะว่าบางทีผู้สูงอายุครับเขาก็เริ่มวัคซีนเนี่ยเขาก็แพร่กระจายเหมือนกันหรือว่าบางทีมีทั้งแบบ พูดไงเดียวมีการ เหมือนไอเนี่ย เหมือนอะไรนะโอนเงินมาให้ก่อน5,000จะได้ดอกเบี้ย3 เดือนเป็น25,000บางทีก็มีการหลอกลวงแบบนี้เช่นกัน เพราะงั้นเราจะต้องแบบเรียนรู้ครับผมว่าแบบเรื่องมันเป็นยังไงเรียนรู้ ว่าครับ เพราะงั้นเราต้องเรียนรู้ว่า ข่าวนี้จริงไหมเราจะต้องแบบคิดก่อนจริงไม่จริงจากนั้นเราก็ต้องดูว่าสำนักไหนสามคือเราต้องไปหาข้อมูลจากหลายๆสื่อว่าหลายๆสื่อใน Google ว่าข่าวนี้จริงไหมเป็นยังไงแล้วเราต้องมาปรึกษาเพื่อนแล้วจากนั้นถึงจะแชร์ข่าวได้แต่บางทีถ้าเกิดบางทีพูดจริงบางครั้งเราก็ผิดพลาดได้ในการแชร์ข่าวบางครั้งเราก็รู้เท่าทันสื่อได้ไม่ดีอาจจะทำให้คนอื่น แบบเสียหายได้อาจจะทำให้คนอื่นรับข้อมูลผิดพลาดได้บางทีสิ่งที่เราแบบ แก้ไขได้มากที่สุดก็คือก็ขอโทษทุกคนในโซเชียลกันไปแล้วเราก็เริ่มใหม่แล้วเราก็จะเหมือนกับพูดไงเดียวคนเราทุกคนผิดพลาดได้ครับผมแต่พูดไงเดียวการเสพสื่อเป็นสิ่งที่ดีครับผมแต่การรู้เท่าทันสื่อก็นับว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผม